คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมกันได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีสุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Artery Gear Fusion ครับในสุดครับตู้กาชาที่เก่งมากครับผมนะและก็สามารถใช้งานได้ยาวๆก็เข้ามาสู่ในส่วนของตัวเกมเรียบร้อยครับตัวละครตัวนั้นก็คือตัวของ Pavonis นั่นเองนะครับนะ Pavonis เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆสามารถใช้ได้ในการลุยทั้ง PVE และ PVP ครับและเช่นเดียวกันสามารถใช้ลุยบอสได้ด้วยนะดังนั้นตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดใครครับนะมีเพชรหรือสนใจครับผมนะก็สามารถจะเปิดหรือลงทุนได้เลยนะแต่ต้องส่วนนี้ให้ระวังด้วยครับผมนะตัวละคร collab ก็ใกล้จะเข้ามาแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเปิดขึ้นมาอย่าลืมครับผมนะตั้งจุด cut loss ตัวเองด้วยนะแน่นอนว่าถ้าเกิดใครโชคดีเปิดได้ตัวละครตัวนี้รับรองเลยครับว่า ID นั้นสบายแน่ๆอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับผมนะตัวของ Pavonis เก่งยังไงและต้องการให้เก่งเนี่ยเราต้องอัพอะไรบ้างนะครับ อ่ะอย่างแรกเราขอมาพูดถึงในส่วนของ skill ของ Pavonis กันก่อน skill Pavonis ครับตัวของ Pavonis เป็นตัวละครกระสุนเขียวนะครับนะมาดูในส่วนของความสามารถต่างๆดีกว่าเริ่มต้นที่ Basic Skill Pavonis จะทำการโจมตีใส่เป้าหมาย1ตัวความเสียหาย 106% และมีโอกาสครับผม 65% ที่จะติดสถานะ burn เป็นเวลา2 turn นะครับและเช่นเดียวกันนะหลังจากทำการโจมตีไปเรียบร้อยแล้วหากตัวละครครับผมนะตัวนั้นมีติดสถานะ burn มากขึ้นเท่าไหร่นะครับผมนะตัวของ Pavonis จะได้รับในเรื่องของ Action Bar หรือ Speed Bar นะครับผมนะเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 30% ถ้าเกิดอันนี้คือนับในส่วนของสถานะ burn 1 stack นะถ้าเกิด burn 1 stack ก็จะติด 1% ถ้าเกิดติด2 stack ครับผมก็จะ burn ก็จะได้ในส่วนของ move bar ครับผมนะเพิ่มอีก 20% ถ้าเกิดติดสถานะ burn 3 stack ก็จะได้ move bar ครับผมสูงถึง 30% เลยพูดง่ายก็คือตัวของ Pavonis จะได้รับความเร็วในการออก action รอบต่อไปดีขึ้นมากๆเลยยิ่งถ้าเกิดเราสามารถอัพเลเวล skill ครับผมอันนี้จนถึงเลเวล3ได้โอกาส 65% ก็จะกลายเป็น 75% ในการติดสถานะ burn นะ ต่อมาครับผมในส่วนของ Passive Skill หลังจากที่ทำการโจมตี Basic Skill ไปเรียบร้อยแล้วก็จะทำการโจมตีซ้ำอีกรอบหนึ่งเลยโดยความสามารถของส่วนนี้จะสร้างความเสียหาย 53% ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับผมนะและทำการ รีมูฟครับผมหรือลด Action Bar ของศัตรูตัวครับผมลดลง 25% และมีโอกาส 60% นะครับผมนะที่จะติดสถานะ burn ไปเวลา2 turn ครับพูดง่ายคือถ้าเกิดตี skill นี้ขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามติด burn ขึ้นมาปุ๊บเราจะต่อ skill ที่2นาทีครับผมในการลด speed ทุกตัวก็ส่งผลทำให้ฝ่ายตรงข้ามช้าลงอย่างทันทีเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะขี้โกงมากๆครับในส่วนของตัว Pavonis แน่นอนครับผมยิ่งอัพมากเท่าไหร่เนี่ย damage ตัวส่วนนี้ก็จะยิ่งแรงขึ้นตามไปด้วย ตัดมาครับผมก็คือ skill สุดท้ายนะครับผมนะ Pavonis ครับจะทำการโจมตีนะครับผมนะสร้างความเสียหาย 95.4% ใส่ตัวละครทุกตัว จากนั้นจะทำการ รีมูฟ buff นะครับผมจากเป้าหมาย และก็ทำการติดสถานะครับผมนะ debuff ห้ามเพิ่มเลือดนะครับนะ ห้ามเพิ่มเลือดนะครับผมเป็นเวลา2 turn และติด stun เป็นเวลา1 turn จากนั้นครับผมเนี่ยมีโอกาส 40% ครับผมนะที่จะติดสถานะ burn 2 stack ครับผมเป็นเวลา2 turn นะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอัพ skill นี้จนถึงเลเวล3ครับผมนะก็จะทำให้โอกาสสถานะ burn ครับผมนะมีโอกาสติดมากขึ้นจาก 40% เป็น 50% นะครับก็เรียกว่า skill ไหนของ Pavonis ก็ถือว่าคิโกทั้งนั้น แน่นอนครับผมนะไอการติด stun เนี่ยยอมรับว่าค่อนข้างจะส่งผลสุดๆเลยครับผมในเรื่องของ arena และกล้าห้ามฟื้นฟูเลือดด้วยทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้นะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ใส่เกียร์ติดสถานะ immunity รับรองว่างานนี้งานเข้าแน่ๆนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเจอ Pavonis นะครับสำหรับคนที่เจอเนี่ยก็ขอแนะนำให้ติดเกียร์ครับผมนะสาย immunity เข้ามาไม่งั้นนี่อาจจะแย่แน่ๆนะครับ ต่อมานะครับผมนะเรามาพูดถึงในส่วนของเกียร์ของ Pavonis ก่อนแต่ก่อนจะพูดถึงเกียร์เนี่ยผมต้องขออธิบายเพื่อให้เข้าใจในส่วนของสถานะ burn ก่อนนะครับโดยสถานะ burn นะครับผมนะเมื่อเข้าสู่นะครับผมนะ turn ปุ๊บเนี่ยจะสร้างความเสียหาย 60% ของพลังโจมตีของเรานะครับผมนะโดยเพิกเฉยในส่วนของพลังป้องกัน 70% ดังนั้นเนี่ยยิ่งตัวละครของเรามีค่าพลังโจมตีสูงขึ้นมากเท่าไหร่ก็จะทำให้สถานะ burn แรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกียร์ของ Pavonis นะครับผมนะเน้นหลักๆเลยก็คือ ต้องขอเพิ่มเติมเป็นแบ่งเป็น2สายกันละกันนะครับสายในเรื่องที่ต้องการสร้างความเสียหายที่รุนแรงนะครับผมนะต้องการ burn หนักๆก็แนะนำครับผมเป็นเกียร์สาย Attack แต่ถ้าเกิดใครที่เป็น arena นะครับผมนะสาย arena แนะนำให้เล่นสาย speed นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเริ่มต้นปุ๊บเราใช้ skill นี้เป็นตัวเปิดขึ้นมามีเปอร์เซ็นต์สูงมากครับผมที่ฝ่ายตรงข้ามจะติดสถานะ stun แล้วก็ติดสถานะไอ้นี่นะครับผมนะติดสถานะ stun แล้วก็ยังไม่พอครับติดสถานะ burn เมื่อติดสถานะ burn ขึ้นมาปุ๊บและเราทำการโจมตี skill ที่ 1 ทันทีเมื่อไหร่ปุ๊บแน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามครับผมนะจะโดนในส่วนของ passive skill ที่ 2 ทันทีก็คือจะทำการลด speed นะครับผมนะฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามออก action ช้าลงของเราก็ action ไวขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นสาย arena แนะนำเป็นเกียร์นะครับผมนะสาย speed ครับผมและต่อด้วย amp นะครับผมนะเพื่อให้ได้ในเรื่องของสถานะที่ชัวร์มากขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะ burn แรงๆนะ burn แรงๆขึ้นมาปุ๊บอย่างเช่นไปตีกับบอสขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องการในเรื่องของ speed ก็ได้ไม่อยากได้เรื่อง speed ก็อาจจะเน้นในเรื่องของเกียร์ที่เน้น attack กันละกันนะครับดังนั้นหลักๆครับผมนะ Pavonis ถ้าเป็นไปได้ควรจะให้ดีเรื่องในส่วนของเกียร์ที่มีความ speed ที่สูง และก็ค่า attack ที่สูงตามไปด้วยครับผมเพื่อจะให้ได้ดีทั้งคู่นะพยายามหาเกียร์ที่มี speed สูงๆและก็ attack สูงๆครับผมให้ตัวของ Pavonis ใส่นะครับจะเป็นอะไรที่ครอบคลุมที่สุดแล้ว นะและสุดท้ายก็คือจบในเรื่องของ ค่า amp นะครับผมนะเพื่อให้สถานะต่างๆติดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะว่า skill ของ Pavonis เนี่ยโอกาสติดค่อนข้างจะถือว่าต่ำ 40% นะครับผมนะต่อย up ขึ้นมาก็เป็นได้แค่ 50% และเช่นเดียวกันนะครับผมพวกสถานะ burn พวกเพศนี้ด้วยเนี่ยก็มีโอกาสแค่ 75% ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องมีในเรื่องของ Attack กับ Speed ที่สูงและก็มีค่า amp ตามมาด้วยนะครับ มาดูในส่วนของ action กันบ่อยดีกว่า โอเคนะครับ มาเริ่มต้นนะเรามาดูในส่วนของ ขอเซตเป็นนี้ก่อนนะครับ เซตให้เรียบร้อย มาเริ่มต้นนะเราควรจะต้องเปิดด้วย skill ที่3ของ Pavonis ครับ ประสานอินเลย
美しいこの私の前にひれ伏しなさい。
เห็นไหมครับว่ามันจะติดทั้ง stun นะครับติดทั้ง burn นะครับผมแล้วก็ ห้ามเลือดห้ามเติมเลือดนะครับแต่อย่างที่บอกไปskill ค่อนข้างจะถือว่าโอกาสติดค่อนข้างจะต่ำนะเพราะว่า burn มีโอกาสแค่สูงสุดก็คือ 50% เท่านั้นดังนั้นเนี่ยการใส่พวก เกียร์ที่เพิ่มความแม่นยำก็ส่งผลนะตามมาด้วยทีนี้ครับเราจะทำการโจมตีนะครับผมด้วย skill ที่ 1 ใส่เป้าหมายที่ติดสถานะ burn นะครับพอตัวไหนติดสถานะ burn ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีด้วยผลของ passive skill ที่2ที
虫けらどもめ、
ปึ๊บเห็นไหมครับแล้วก็ต่อทั้ง
醜いものはすべて消えなさい。
field เลยครับ แล้วพอติดต่อทั้ง field ขึ้นมาเนี่ยมันก็เพิ่มมีโอกาสนะครับผมนะที่จะติดสถานะมากขึ้นนะครับนี่นะก็มีโอกาส 60% ที่จะติดสถานะ burn นะครับดังนั้นเนี่ยตัวของ Pavonis เลยค่อนข้างจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของสถานะผิดปกติตามไปด้วย ถ้าเกิดผมไปตีตัวละครที่ไม่มีสถานะ burn มันจะไม่ทำการ ตีซ้ำนะ
余裕だわ。
ไอ้
醜いものはすべて消えなさい。
นี่จะซวยติดสถานะพอดีนะครับ บังเอิญมันติดพอดีนะครับผมมันก็เลย burn ได้อันนี้รอบนึงนะอีกรอบหนึ่ง
余裕だわ。邪魔者、
ก็โอเคครับมันติดสถานะ
どきなさい。
burn กันหมดแล้วล่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย
余裕だわ。邪魔者、どきなさい。
อ๋อเนี่ย burn มัน burn นะครับผมอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยเขาติดสถานะ burn กันหมดเลยก็เรียกว่าอยู่ต่อหน้า Pavonis เนี่ยก็ยอมรับเลยครับว่ามีโอกาสสูงมากครับผมที่ speed จะโดนลดลงแถมตัว Pavonis ก็ไวขึ้นสังเกตเลยว่าศัตรูไม่ได้ตีเลยนะเพราะว่าเราไปลด speed ของฝ่ายตรงข้ามและ Pavonis ก็ได้ในส่วนของ speed ตัวเองตามขึ้นมาด้วยนะถามว่านอกจาก Pavonis แล้วเนี่ยเราสามารถเอา Pavonis เพื่อผมไปเล่นคู่กับใครได้บ้างก็สามารถเล่นควบคู่กับพวกสายสถานะผิดปกติได้นะไม่ว่าจะเป็นเล่นคู่กับกีก้าครับผมนะเพราะกีก้านี่ก็คือจะเน้นในเรื่องของฝ่ายตรงข้ามบี debuff มากเท่าไหร่กีก้าก็ยิ่งตีแรงขึ้นมากขึ้นนะหรือจะเป็นตัวของ ตัวของชูริเอลนะครับนะ ชูริเอลนะครับผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เวลาฝ่ายตรงข้ามมันจะทำ combo ในส่วนของสถานะ burn ติดไปด้วยไงเราก็สามารถเล่นทีม burn ได้นะครับ นะ เพราะ burn เนี่ยเขาจะไม่สนในเรื่องของพลังป้องกันถึง 70% อยู่แล้ว เราก็สามารถครับผมนะนี่ครับผมชูริเอลนะครับผมตัวนี้เนี่ยยิ่งได้เกิดฝ่ายตรงข้ามติดสถานะ burn เนี่ยตัวชูริเอลก็จะยิ่งได้มากขึ้นกว่าเดิมไงเนี่ย ติดสถานะ burn ก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ เนี่ยนะชูริเอลจะเล่นพวกสถานะ burn เป็นหลักเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของการรีวิวตัวละครครับผมนะ Pavonis นะใครที่สนใจนะครับผมนะจะลองสุ่มกาชาสักนิดสักหน่อยก็ได้เพื่อที่จะได้มีตัวดีๆติด ID ใช้นะครับตัวละครตัวนี้คุ้มค่าที่จะสุ่มไหมถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PVE PVP หรือลง raid boss ก็ตามนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับผมตัวละคร collab ใกล้เข้ามาแล้วถ้าเกิดใครเพชรเหลือน้อยนะครับผมนะแนะนำว่าให้เก็บครับผมและไปรอตัวละคร collab ดีกว่าครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ